สวัสดีครับผมช่างโยจอเทพนะครับจำหน่ายและติดตั้งจอ Android ติดรถยนต์นะครับ วันนี้อยู่กับรถ Honda HRV ปี 2022 นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด 10 นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นสเปค RAM 4GB ROM 32GB CPU 8 Core ภาพ 2K ยี่ห้อ ALPHA COUSTIC รุ่น GOLDSERIES นะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้อง 360 องศา ภาพแบบ 3 มิตินะครับ control กล้องที่หน้าจอได้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ขึ้นภาพ 3 มิตินะครับ ภาพชัดเจนสวยงามทุกมุมมองนะครับ พื้นที่รอบรถนะครับ แล้วก็สามารถดูภาพ 2 มิติกดปุ่มนี้นะครับ กล้องหน้า กล้องหลัง กล้องซ้าย กล้องขวา ปุ่มนี้ดูกล้องซ้ายและกล้องขวาพร้อมกันนะครับ แล้วก็พื้นที่รอบรถนะครับ ในส่วนของระบบออโต้เข้าเกียร์ถอยนะครับ ขึ้นกล้องหลังมีเส้นกะระยะ แล้วก็เห็นพื้นที่รอบรถนะครับ เส้นกะระยะก็เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ หมุนซ้าย หมุนขวา ครับ แล้วก็ ออกจากเกียร์ถอยขึ้นกล้องหน้านะครับ คันนี้ก็มี Lane Watch มาจากโรงงานนะครับ กดตรงก้านสวิตช์เปิด Lane Watch ได้ปกตินะครับ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้าย Lane Watch ทำงานได้ปกตินะครับ หรือว่าจะปิดฟังก์ชันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ มาดูในส่วนของระบบความบันเทิงนะครับ YouTube Netflix ทางร้านลงให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ สเปคแท้นะครับ เร็วแรงนะครับ ประมวลผลไวลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ ก็แตะปุ๊บติดปั๊บนะครับ รีวิวสดไม่มีตัดต่อนะครับ ภาพคมชัดนะครับ อันนี้ความละเอียดภาพ 2K ก็รองรับปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ นี่ครับ ดูหนังฟังเพลงสะดวกสบายบันเทิงทุกเส้นทางนะครับ แล้วก็มีระบบบันทึกเหตุการณ์รอบคันนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวาบันทึกได้นะครับนี่ประมวลผลไวลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแล้วก็ แผนที่นำทางนะครับ Google Map สั่งงานด้วยเสียงได้ ร้านสิทธิเจริญซาว ขับรถอยู่ไม่สะดวกที่จะพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์นะครับ กดรูปไมค์แล้วก็พูดได้เลยนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวซ้าย
แล้วก็ใช้งาน2แอปพร้อมกันได้นะครับ ดู YouTube กับแผนที่พร้อมกันนะครับ แบบนี้นะครับ จะเข้าจอดจะออกจากซอยก็เปิดกล้องขึ้นมากดปุ่มนี้นะครับ จะเอารถเทียบฟุตบาทก็เปิดกล้องด้านซ้ายนะครับ จะเห็นล้อด้านซ้ายนะครับ เอาที่รถเทียบเลยโดยที่ล้อไม่เบียดฟุตบาทนะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0817757546 ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ